เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตจากธกสนะคะ ธกสเติมทุนเกษตรกรจัดเต็มกับ สี่ สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำวงเงินกว่า ห้าพัน ล้านบาท ยกระดับสถาบันเกษตรกรหนุนการเชื่อมโยงธุรกิจเกษตร และสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดห่วงโซ่คุณค่านะคะ ล่าสุดนายไพศาลหงทอง ผู้ช่วยผู้จัดการและโฆษกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสได้แจ้งว่า ธกสพร้อมสนับสนุนสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนวงเงินรวมกว่า ห้าพัน ล้านบาท เพื่อให้สถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ แหล่งเงินทุนที่มีอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็ได้แก่สินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนและลงทุนในการประกอบอาชีพ อัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปี สินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุน เพื่อสนับสนุนการนำเทคโนโลยี และนวัตกรรมมาปรับใช้และลดต้นทุนในกระบวนการผลิต อัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีสินเชื่อเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี เกษตรนะคะ สำหรับลูกค้าเกษตรหัวขบวน ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนและส่งเสริมการนำเทคโนโลยี และนวัตกรรมมาใช้ในการดำรงธุรกิจ อัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปี และท้ายสุดสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทย ที่เน้นสนับสนุนสหกรณ์การเกษตร วิสาหกิจชุมชน กองทุนหมู่บ้าน และกลุ่มเกษตรกร ในการขับเคลื่อนชุมชนให้เกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อต่อยอดธุรกิจ สร้างรายได้ยกระดับเศรษฐกิจชุมชน ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาลดต้นทุน และเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ผ่านการแปรรูปผลผลิตนะคะ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปี พร้อมกันนี้ยังมุ่งสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เกษตรหัวขบวนและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ หรือ Smart Farmer เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต และยกระดับขีดความสามารถของการแข่งขันภาคเกษตรไทยไปสู่ตลาดสากลนะคะ นอกจากนี้นะคะ ธกสนำโดยนายวิสิตศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรยังได้เป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือการเชื่อมโยงธุรกิจสินค้าเกษตร ในโครงการจัดการผลผลิตเพื่อยกระดับรายได้เกษตรกร และเพิ่มศักยภาพสถาบันเกษตรอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดแก้หนี้แก้จนก้าวพ้นวิกฤตนะคะ ความร่วมมือดังกล่าว เพื่อเป็นการเชื่อมโยงธุรกิจเกษตรตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำและสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นในห่วงโซ่การผลิต เพิ่มศักยภาพสถาบันเกษตรกร จนไปสู่การสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอย่างยั่งยืนนะคะ โดยนายไพศาลได้แจ้งว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี หก สาม ทำให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตภาคการเกษตรมีราคาสูงขึ้น เช่น ปุ๋ยเคมี เชื้อเพลิง ค่าขนส่ง ทำให้เกษตรกรต้องแบกรับภาระด้านค่าใช้จ่ายครัวเรือน รวมถึงหนี้สินที่เกิดจากการลงทุนนะคะ ธกส.ตระหนักถึงสถานการณ์ดังกล่าว และพร้อมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหา และร่วมพัฒนาศักยภาพการผลิตในภาคการเกษตรภายใต้แนวคิดการจัดการออกแบบเชิงพื้นที่แก้หนี้แก้จน เพื่อจัดการและแก้ไขปัญหาหนี้สินโดยคนในชุมชน ให้สามารถก้าวพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างเข้มแข็งนะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันยังเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในห่วงโซ่การผลิตให้เกษตรกร สถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการเกษตรมีรายได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ได้ร่วมกับส่วนงานราชการสหกรณ์การเกษตรและผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคเหนือจำนวน เก้า จังหวัดนะคะ ก็จะมีเพชรบูรณ์ สุโขทัย นครสวรรค์ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี และตาก ดำเนินโครงการจัดการผลผลิตเพื่อยกระดับรายได้เกษตรกรและเพิ่มศักยภาพสถาบันเกษตรกรอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิดแก้หนี้แก้จนก้าวพ้นวิกฤตนะคะ สำหรับรูปแบบการดำเนินการนะคะจะเข้าไป จะเข้าไปเป็นผู้ช่วยในการจับคู่ธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำภายใต้กรอบแนวความคิดการออกแบบการจัดการเชิงพื้นที่แก้หนี้แก้จนซึ่งเริ่มตั้งแต่การศึกษาสาเหตุปัญหาที่เกิดขึ้นกำหนดแนวทางแก้ไขสนับสนุนในการเติมความรู้ให้แก่เกษตรกรจนสามารถส่งมอบผลผลิตให้แก่ผู้ประกอบการเพื่อส่งออกจำหน่ายไปยังตลาดทั้งในและต่างประเทศคาดว่าจากการร่วมมือครั้งนี้จะมีปริมาณผลผลิตออกสู่ตลาดกว่า ห้าแสนสองหมื่นสามร้อยห้าสิบสาม ตัน ซึ่งธกส.ยังมีการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลผ่านโครงการประกันรายได้พืชเศรษฐกิจหลัก ห้า ชนิดก็ข้าวก็จะมีข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังยางพาราและปาล์มน้ำมันและโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิตปีผลิต หกสิบสี่ทับหกสิบห้า ซึ่งมีการจ่ายเงินไปแล้วจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทและมีพี่น้องเกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะคะ สี่จุดหกแปด ล้านราย อัปเดตข่าวดีนะคะ ธกส.เติมทุนเกษตรกรจัดเต็มกับ สี่ สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำวงเงินกว่า ห้าพัน ล้านบาท